สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และตอนนี้เราอยู่กับเกม Honkai Star Rail กันนะฮะ แล้วก็สำหรับวันนี้เราจะมาไกด์ตัวละครใหม่กันอีกแล้วฮะ ก็คือตัวของ Topaz เนาะสำหรับ Topaz ก็เช่นเคยเลยฮะคลิปนี้จะมีการพูดถึงความสามารถตัวละคร skill แล้วก็อีรอนฮะ รวมไปถึงแนวทางการปั้นด้วย ใส่ Light Cone อะไรใส่ relic แบบไหนดีฮะ แล้วก็จะมีการคุยถึงแนวทางการเล่น แล้วการจัดทีมให้กับเพื่อนๆด้วย เอาเป็นว่าคลิปนี้เหมือนเดิม คลิปเดียวครบจบอย่างแน่นอนฮะ ไม่ให้การเสียเวลาผมพาไปดูกันที่ข้อมูลตัวละคร Topaz กันเลยดีกว่านะฮะ และก็สำหรับก่อนจะไปดูคลิปวิดีโอกันนะฮะ ก็รบกวนเพื่อนฮะขอฝากร้านรับเติมเกมร้าน Easy Card เอาไว้ด้วยนะฮะ ที่จะเติมเกมฮะ Honkai Star Rail ให้กับเพื่อนๆเนี่ยได้ด้วยราคาที่ถูกกว่าเติมเองมากๆเลยฮะ เพื่อนๆสามารถเลือกเติมได้ตามสะดวกเลย ราคาแพ็คก็ตามภาพที่ผมได้ขึ้นให้ตรงนี้แล้วฮะ และก็ที่สำคัญเลยฮะ ทางร้านเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายฮะ ถูกปลอดภัยไม่มีการ refund อย่างแน่นอนฮะ ลิงก์ก็อยู่ทางล่าง description ในคลิปวิดีโอนี้แล้วนั่นเองนะฮะ ก็สำหรับในส่วนข้อมูลตัวละคร Topaz นะฮะ Topaz จะมาเป็นตัวละคร 5 ดาว แล้วก็เป็นตัวละครธาตุไฟด้วยฮะ ทางด้านของผ่านเนี่ยจะมาเป็นผ่านล่าสังหารเนาะ แล้วก็ทางด้านขวามือตรงนี้นะฮะ เป็นค่า stat ที่อัพตันแล้วเลเวล 80 ฮะ เลือดอยู่ที่ 931 ATK 620 Def 412 แล้วก็มีค่าโยยูฮะอยู่ที่ 75 ฮะ เนื่องจากเป็นผ่านล่าสังหารเนาะ ก็จะมีค่านี้ค่อนข้างน้อยฮะ แล้วก็ต่อไปพลังงานอยู่ที่ 130 แล้วก็ความเร็วฮะ ค่อนข้างเยอะมากเลยอยู่ที่ 110 กันเลยทีเดียวเนาะตรงนี้เป็นค่า stat ที่อัพตันฮะเลเวล 80 ฮะ ทางด้านตรงนี้จะเป็นของเลื่อนขั้นกับของอัพวัสดุ test ฮะ ณ ปัจจุบันเพื่อนก็สามารถไปฟาร์มรอกันได้แล้วนั่นเองนะฮะ แล้วก็สำหรับต่อมาเราดูกันที่ความสามารถตัวละครกันบ้างดีกว่าเนาะ เริ่มกันที่การโจมตีปกติฮะ การโจมตีปกติจะเป็นการโจมตีแบบเป้าเดี่ยวฮะ ตรงนี้สร้าง damage ธาตุไฟคิดตาม ATK ของตัวละคร Topaz เองฮะ กับศัตรู1ตัวด้วยกัน ซึ่งตรงนี้จะมีค่าฟื้นฟูพลังงานอยู่ที่ 20 หน่วยฮะ แล้วก็เบรกจุดอ่อนอยู่ที่ 30 หน่วยนั่นเองฮะ เรียกได้ว่าการโจมตีปกติไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยนั่นเองเนาะ แล้วก็ต่อมาจะเป็น skill ต่อสู้ของตัวละคร Topaz ฮะ อันนี้เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งใน skill สำคัญของตัวละคร Topaz ก็ว่าได้เนาะ ตรงนี้จะเป็นการโจมตีแบบเป้าหมายเดี่ยวฮะ จะทำให้ศัตรูติดสถานะพิเศษตรงนี้ฮะ ซึ่งศัตรูติดสถานะพิเศษตรงนี้เนี่ยจะโดน damage ต่อเนื่องฮะ แรงขึ้นถึง 50% กันเลยเดี๋ยวฮะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอัพตัวของ skill อันนี้ตันเนาะแล้วก็ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเรามีการเริ่ม turn ของฝ่ายเราฮะและตัวของศัตรูเนี่ยไม่ได้ติดสถานะอันนี้อยู่เลยนะฮะจะมีการสุ่มแปะสถานะอันนี้กับศัตรู1ตัวอีกด้วยฮะเรียกได้ว่าค่อนข้างดีมากและก็สถานะอันนี้ฮะไม่จำเป็นต้องเป็นตัวละคร Topaz โจมตีใส่นะตัวละครอื่นๆฮะที่มีการโจมตีแบบการโจมตีต่อเนื่องฮะถือว่าโจมตีเข้าไปศัตรูเนี่ยจะโดนแรงขึ้น 50% ทั้งหมดเลยนั่นเองเนาะและก็ตรงนี้ฮะถ้าเกิดว่าเราใช้งาน skill ต่อสู้เรียบร้อยแล้วตัวของ Topaz เองจะใช้เจ้าหมูดัมมี่ฮะในการโจมตีเป็น damage ธาตุไฟก็แรงตาม ATK ของตัวละคร Topaz ทั่วไปฮะแล้วก็ตรงนี้ดีมากเลยฮะการโจมตีในการปล่อย skill ต่อสู้ครั้งนี้ฮะที่เจ้าดัมบี้โจมตีไปเนี่ยมันจะเป็นการโจมตีต่อเนื่องเช่นเดียวกันฮะเท่ากับว่าศัตรูเนี่ยก็จะโดน damage แรงขึ้น 50% จากการโจมตีของเจ้าดัมมี่ด้วยนั่นเองเนาะแล้วก็ตรงนี้ฮะ skill จะฟื้นฟูพลังงานอยู่ที่ 30 หน่วยทำลายจุดอ่อนก็ 60 หน่วยนั่นเองเนาะแล้วก็ต่อไปกับ skill ท่าไม้ตายนะฮะจะเป็นรูปแบบการเสริมพลังเนาะตรงนี้จะติด buff พิเศษฮะให้กับตัวละคร Numby ก็คือตัวของน้องหมูเรานั่นเองฮะตรงนี้ตัวคูณ damage เนี่ยจะเพิ่มขึ้น 150% เลยแล้วก็ได้ไปทางด้านของ damage critical ด้วย 25% ฮะแล้วก็ตรงนี้ถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยติดสถานะพิเศษจาก skill ต่อสู้เมื่อกี้อยู่นะฮะถูกโจมตีจากการโจมตีปกติก็ได้ฮะหรือว่า skill ต่อสู้หรือท่าไม้ตายอะไรก็ตามฮะของฝ่ายเราเนี่ยตัวของดัมบี้จะมีการเร่ง action ฮะ 50% ด้วยและก็ตรงนี้ฮะสถานะตรงนี้จะหมดไปหลังจากที่เจ้าดัมบี้เนี่ยปล่อยการโจมตี 2 ครั้งนั่นเองเนาะแล้วก็ตรงนี้ฮะจะมีการฟื้นฟูพลังงานอยู่ที่ 5 หน่วยทำลายจุดอ่อนก็อยู่ที่ 0 หน่วยฮะเรียกได้ว่า ulti เนี่ยเป็นการ buff ให้กับน้องหมูเจ้านัมบี้ล้วนๆเลยนั่นเองนะฮะแล้วก็ต่อไปกับ skill พรสวรรค์กันบ้างฮะตรงนี้จะมีการอัญเชิญเจ้าตัวของ Numby ออกมาหรือก็คือน้องหมูเนาะใครนึกภาพไม่ออกฮะมันจะคล้ายๆกันเลยกับตัวของ Lightning Lord ตัวละครจริงอยู่นะฮะมันจะขึ้นอยู่ที่แถบ action ทางด้านบนซ้ายมือตรงนี้ถ้าเกิดว่าถึงเมื่อไหร่ฮะตัวของดัมบี้เองจะออกมา action เองแล้วตรงนี้โดยความเร็วฮะมีอยู่ที่ 80 หน่วยและก็เมื่อ action ฮะจะเป็นการโจมตีต่อเนื่องด้วย damage ธาตุไฟตาม ATK ของตัวละคร Topaz เลยฮะและก็ตรงนี้มันจะเล็งไปที่ตัวที่ติดสถานะจาก skill ต่อสู้ 1 ตัวละครด้วยกันเนาะและก็อีกหนึ่งความสามารถฮะถ้าเกิดว่าศัตรูที่ติดสถานะพิเศษจาก skill ต่อสู้ตรงนี้ฮะได้รับการโจมตีต่อเนื่องจากฝ่ายเราฮะจะเป็นตัวละครอะไรก็ได้เป็นตัวละคร Topaz ตัวละครอื่นๆก็ได้ฮะขอแค่เป็นการโจมตีต่อเนื่องเนาะตัวของดัมบี้เองจะมีการเร่ง action 50% ฮะแต่ว่าตรงนี้ใน turn ของดัมบี้ที่ออกมา action ฮะมันจะไม่นับการเล่น action ตรงนี้เนาะก็คือไม่ได้ฮะฟื้นพลังงานอยู่ที่0หน่วยแล้วก็เบรกจุดอ่อนฮะค่อนข้างเยอะเลยอยู่ที่60หน่วยนั่นเองฮะอันนี้ก็จะเป็นโจมตีเป้าหมายเดียวนั่นเองเนาะสำหรับพรสวรรค์อันนี้นะฮะ และก็ต่อไปกับ skill เทคนิคกันบ้างครับตรงนี้ skill เทคนิคของตัวละคร Topaz เนี่ยเรียกได้ว่ามีหลากหลายความสามารถมากๆเราจะไปทีละอันเลยฮะความสามารถแรกเลยจะมีการอัญเชิญเจ้า Numby ออกมาสามารถใช้ฮะในการค้นหาสมบัติธรรมดาได้สามารถหาทอตเตอร์ในเขตที่กำหนดได้เช่นเดียวกันนะฮะและก็ต่อไปอีกหนึ่งความสามารถฮะ Topaz เนี่ยจะมีการฟื้นฟูพลังงาน60หน่วยหลังจากที่เจ้า Numby ฮะโจมตีครั้งแรกในการต่อสู้นั่นเองฮะและก็อีกหนึ่งความสามารถฮะหลังจากเราเอาชนะศัตรูได้ในแผนที่ต่างๆฮะหากตัวละคร Topaz เนี่ยยังอยู่ในทีมเราจะรับตัวของเครดิตฮะเพิ่มอีกเล็กน้อยฮะโดยเพิ่มได้สูงสุดอยู่ที่ 10,000 เครดิตด้วยกันเนาะและก็ต่อไปฮะความสามารถสุดท้ายกันแล้วฮะถ้าเกิดว่าเราเอาชนะศัตรูใน Simulate Universe ได้ฮะจะได้รับตัวของ Cosmic Fragment เพิ่มแบบเล็กน้อยฮะแล้วก็มีโอกาสฮะเล็กน้อยที่จะสุ่มได้รับวัตถุหายากด้วย1ชิ้นฮะเรียกได้ว่าความสามารถเทคนิคตรงนี้มีหลากหลายมากๆกันเลยทีเดียวนะฮะในส่วนตรงนี้เพื่อนๆน่าจะรู้ความสามารถของตัวละคร Topaz กันแบบคร่าวๆกันแล้วฮะเดี๋ยวต่อไปผมจะพาไปดูกันที่ตัวของ test ของตัวละครบ้างเนาะว่าจะมี test มี skill มีอะไรอันไหนฮะช่วย buff ตัวละครได้บ้างฮะเริ่มดูกันที่อันแรกเลยอันบนสุดฮะตรงนี้เมื่อตัวละคร Topaz ฮะทำการปล่อยการโจมตีปกติเพื่อสร้าง damage มันจะถือว่าเป็นการโจมตีต่อเนื่องด้วยเรียกได้ว่าตรงนี้ดีมากเนาะแล้วก็อีกหนึ่งความสามารถฮะต่อไปฮะ Topaz และก็ตัวละคร Numby เนี่ยจะสร้าง damage แก่ศัตรูที่มีจุดอ่อนธาตุไฟฮะเพิ่มขึ้น 15% ก็ถือว่า buff damage ได้พอสมควรเลยเนาะแล้วก็ต่อไปฮะอันสุดท้ายกันแล้วหลังจากที่ตัวละคร Numby ฮะติดสถานะจาก skill ulti ฮะทำการโจมตีตัวละคร Topaz เนี่ยจะฟื้นฟูพลังงานเพิ่มเติมฮะ10 หน่วยก็ถือว่าช่วยฟื้นฟูตัวละคร Topaz ได้ดีมากๆฮะแต่ก็อันอื่นเนี่ยจะเป็น test ทั่วไปฮะในการบวกเลือดบ้างบวก damage ไฟบ้างแล้วก็บวกอัตรา critical ด้วยทำให้เราเนี่ยสามารถ balance ในเรื่องของ crit rate ได้ง่ายยิ่งขึ้นฮะแล้วก็มีโบนัสไฟเนาะเพิ่มมาเยอะมากด้วยสำหรับตัวละครตัวนี้นะฮะและก็ต่อไปเราดูกันที่อีรอนหรือว่ากลุ่มดาวกันบ้างดีกว่าเนาะตรงนี้เผื่อใครอยากจะหากลุ่มดาวเพิ่มเติมฮะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างกับอีรอนตรงนี้เริ่มกันที่ E1 เลยศัตรูที่ติดสถานะพิเศษจาก skill ต่อสู้นะฮะถ้าเกิดว่าได้รับการโจมตีต่อเนื่องเมื่อไหร่มันจะมีการแปะสถานะเพิ่มเติมเข้าไปทำให้ซูเนี่ยได้รับ damage critical จากการโจมตีต่อเนื่องเพิ่มขึ้น 25% และก็สามารถ stack ได้เนาะอยู่ที่2ขั้นด้วยกันฮะเท่ากับว่าถ้าเกิดเต็มจะโดนอยู่ที่ 50% กันเลยทีเดียวฮะเรียกได้ว่าแรงขึ้นแบบมากๆ และถ้าเกิดว่าสถานะจาก skill ต่อสู้เนี่ยมันถูกกำจัดไปเมื่อไหร่ฮะหรือว่าหายไปเมื่อไหร่ตัวของ buff พิเศษเพิ่มเติมตรงนี้ก็จะหายตามไปด้วยนั่นเองเนาะแล้วก็ต่อไปที่ E2 กันเลยฮะหลังจากที่ตัวละครดัมบี้ทำการ action การโจมตีฮะทางด้านของตัวละคร Topaz เนี่ยจะได้การฟื้นฟูพลังงานเพิ่มเติมอยู่ที่ 5 หน่วยด้วยกันฮะก็ถือว่าช่วยเรื่องพลังงานของตัวละคร Topaz ได้ดีมากๆครับตรงนี้ แล้วก็ต่อไปที่ E3 ฮะเลเวล skill ต่อสู้บวก2ฮะแล้วก็การโจมตีปกติอยู่ที่บวก1เนาะแล้วก็ต่อไปที่ E4 กันแล้วฮะเมื่อเริ่มต้น turn ของตัวละครดัมบี้ฮะจะมีการเร่ง turn ของตัวละคร Topaz ฮะ 20% ด้วยกันเนาะแล้วก็ต่อไปที่ E5 ฮะเลเวลไม้ตายบวก2เวลแล้วก็พรสวรรค์บวกอีก2เลเวลฮะแล้วก็มาถึง E6 กันแล้ว E สุดท้ายฮะจำนวนการโจมตีของตัวละครดัมบี้ในขณะที่ติด buff จาก skill ulti หรือว่าไม้ตายอยู่ฮะจะเพิ่มขึ้น 1 ครั้งเนาะจากเดิมอยู่ที่ 2 ครั้งฮะตรงนี้เพิ่ม 1 ครั้งก็จะเป็นอยู่ที่ 3 ครั้งด้วยกันฮะแล้วก็เมื่อทำการโจมตีเนี่ยมันจะมีการทะลวงความต้านทานไฟด้วย 10% ด้วยกันฮะในส่วนของตรงนี้ก็เรียกว่าเป็น E ที่ค่อนข้างดีมากใครสนใจ E รุ่นไหนฮะก็สามารถไปจับจองกันได้เลยตรงนี้ส่วนตัวผมค่อนข้างเล็ง E1 ฮะเรียกได้ว่าค่อนข้างดีมากเช่นเดียวกันเนาะมันจะมี buff ตรงนี้ฮะช่วยเพิ่ม damage ได้ถือว่าเยอะพอสมควรเลย แล้วก็สำหรับในส่วนต่อไปนะฮะเราจะมาคุยกันสักเล็กน้อยดีกว่าฮะว่าตัวละคร Topaz เนี่ยจะมีจุดเด่นและก็แนวทางการเล่นประมาณไหนเองฮะตัวละคร Topaz เนี่ยแน่นอนฮะจุดเด่นเลยก็คือการโจมตีต่อเนื่องเนาะไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกติเรื่องการใช้ skill ต่อสู้หรือ ulti ในการ buff ก็ตามฮะทั้งหมดเลยของตัวละคร Topaz เนี่ยมันจะเป็น damage การโจมตีต่อเนื่องทั้งหมดเลยฮะและก็ทีเด็ดเลยของตัวละครตัวนี้ฮะสามารถ buff ฮะให้ศัตรูโดน damage การโจมตีต่อเนื่องได้แรงยิ่งขึ้นฮะเพราะฉะนั้นตัวละคร Topaz เองสามารถเล่นเป็นตัวละคร damage หลักได้เล่นเป็นตัวละคร sup DPS ได้เช่นเดียวกันฮะเรียกได้ว่าไปได้ค่อนข้างหลากหลายปาร์ตี้ฮะใช้งานได้เหมาะมากถ้าเกิดว่าใครชอบปาร์ตี้ฮะที่เน้นการโจมตี damage ต่อเนื่องตัวละคร Topaz เรียกได้ว่าเป็น key หลักสำคัญเลยก็ว่าได้ฮะส่วนของตรงนี้สำหรับแนวทางการเล่นง่ายดายมากเลยเราจะเน้นไปที่ skill ต่อสู้เนาะใช้ในการ mark ฮะตัวละครที่โดน mark เนี่ยมันจะโดนโจมตีต่อเนื่องแรงยิ่งขึ้นด้วย แล้วก็เจ้าหมูดัมบี้ฮะมันจะโฟกัสไปที่ตัวละครที่ติด mark อยู่ด้วยนั่นเองฮะในส่วนของตรงนี้ฮะเราสามารถจัดทีมเอาตัวละครอื่นๆฮะที่เน้นการโจมตีต่อเนื่องมาได้หมดเลยฮะยกตัวอย่างเช่นเล่นกับตัวละครคาร่าได้เล่นกับฮิมิโกะได้เล่นกับตัวละครจิงหยวนได้ เช่นเดียวกันฮะตัวละครพวกนี้เวลาโจมตีต่อเนื่องใส่ตัวละครที่ติด buff อยู่ฮะมันก็จะได้ damage เพิ่มเติมเข้าไปด้วยและถ้าเกิดว่าคนในทีมเนี่ยโจมตีต่อเนื่องบ่อยขึ้นมากเท่าไหร่ฮะตัวของ Numby จะมีการเร่ง action เร่ง turn โจมตีออกมาบ่อยขึ้นมากเท่านั้นฮะมันก็จะเป็นการเร่ง action เร่ง damage ได้ค่อนข้างดีเลยฮะแต่ก็ตัวละครตัวนี้ฮะเบรกมอนเดี่ยวค่อนข้างโหดมากเนื่องจาก Numby ฮะมันจะออกมาโจมตีค่อนข้างบ่อยเนาะแล้วก็เบรกทีละ 60-60 ฮะถือว่าสู้มอนเดี่ยวได้เก่งมากกับตัวละคร Topaz เนาะคอนเซปต์ตัวละครก็จะเป็นประมาณนี้ฮะใครที่หาตัวละครที่เป็น keyword สำคัญเลยของตัวละครโจมตีต่อเนื่องเนี่ยก็สามารถเก็บ Topaz เอาไว้ได้เช่นเดียวกันฮะคร่าวๆเอาไว้เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวต่อไปผมพาไปดูกันที่แนวทางการปั้นดีกว่าว่าจะปั้นน้อง Topaz ยังไงดีให้เก่งนะฮะสำหรับในส่วนแนวทางการปั้นตัวละคร Topaz นะฮะอย่างแรกเลยผมพามาดูกันที่ตัวของ Light Cone ดีกว่าเนาะเราจะเลือกใช้งาน Light Cone อะไรดีกับตัวละคร Topaz ฮะถ้าเกิดว่าใครตั้งใจฮะหรือว่าพอจะมีงบเนี่ยกะจะเปิดทางของประจำตัวของตัวละคร Topaz อยู่แล้วส่วนตัวค่อนข้างเชียร์ฮะเพราะว่า Light Cone ประจำตัวเนี่ยเป็น Light Cone ที่เหมาะมากแล้วก็ดีมากฮะเพิ่ม damage ได้ค่อนข้างเยอะเลยมีการเพิ่ม damage โจมตีต่อเนื่องด้วยมีการแปะตัวของ buff นู่นนี่นั่นด้วยฮะใครจะเปิดค่อนข้างเชียร์มากกับ Light Cone ประจำตัวเนาะค่อนข้างดีมากเลยฮะถ้าเกิดว่าใครไม่กะจะเปิดฮะก็มีอันอื่นที่สามารถใช้งานได้ดีเหมือนกันเนาะตรงนี้ฮะผมเชียร์เป็นอันแรกเลยเป็นรูปหน้าของสู้ช้างฮะตรงนี้ก็จะเหมาะมากฮะกับการเอาไปตี monster ที่เป็นเป้าเดี่ยวฮะเน้นตีย้ำๆเป้าเดิมไปเรื่อย damage เราจะหนักมากฮะซึ่งโดยปกติฮะเราเป็นผ่านล่าสังหารเราตี monster เป็นเป้าเดี่ยวอยู่แล้วฮะแต่ก็ตัวของ Numby เนี่ยมันจะล็อกเป้าเลยตีทางด้านของตัวละคร1ตัวที่ติด mark อยู่แล้วฮะก็สู้ช้างค่อนข้างเหมาะมากเนาะใครที่มีวางซอนเยอะฮะค่อนข้างแนะนำเหมือนกันหรือถ้าเกิดว่าใครฮะกะเอาง่ายฮะมีเพิ่มคีย์ลง cri rate ATK นู่นนั่นด้วยก็ใช้เป็น5ดาวเลยฮะแลกฟรีจากร้านค้าเฮอร์ต้าช็อปฮะใช้งานดีใช้งานได้ง่ายมากฮะคิดอะไรไม่ออกก็ร้านเฮอร์ต้าช็อป5ดาวอันนี้วางซอน5ได้เลยนะฮะหรือถ้าเกิดว่าใครมีอันอื่นฮะก็สามารถใช้งานได้ดีไม่แพ้กันฮะอย่างเช่นของด้านเถิงข้างล่างตรงนี้ก็สามารถใช้งานได้ฮะหรือว่าใครที่มี Light Cone 5ดาวของตัวละครเซเล่ก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันฮะแต่ส่วนตัวค่อนข้างเชียร์เป็น2อันบนมากกว่าฮะใครคิดอะไรไม่ออกก็ไปเฮอร์ต้าช็อปฮะค่อนข้างครบจบไปแล้ว balance ง่ายโดยฮะมีอัตรา cri ให้ค่อนข้างเยอะเลยหรือใครพอจะมีงบฮะดันไปประจำตัวอันนี้ค่อนข้างเชียร์เช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็ต่อมาเราดูกันที่แนวทางการปั้น relic ของตัวละคร Topaz กันบ้างดีกว่าเนาะเริ่มกันที่ตัวของเซต relic ฮะสำหรับเซต relic ของตัวละคร Topaz แบบ4ชิ้นเนี่ยณปัจจุบันมันยังไม่มีนะฮะอาจจะต้องรอไปฟาร์มใหม่ในอนาคตเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยค่อนข้างเชียร์ให้ใส่เป็นเซตยำไปก่อนฮะจะยำแบบไหนก็ได้แล้วแต่เลยเป็น2ไฟ2โจมตี2ไฟ2 speed ฮะแบบนี้สามารถยำได้หมดเลย ขอแค่ stat ของมันเนี่ยออกมาสวยเท่านี้คือเพียงพอแล้วนะฮะทางด้านของประดับจักรวาลเนี่ยผมเชียร์ไปที่โลกเดียวเลยฮะคือประดับของโลกที่6เนาะมันจะบวกเป็นการโจมตีต่อเนื่องเองฮะในส่วนของตรงนี้ และก็ต่อไปฮะเรามาดูกันที่ออฟหลัก relic กันบ้าง เราใส่เป็นค่า cri ฮะจะเป็น cri อะไรก็ได้ฮะใคร cri rate ไม่พอใส่เป็น cri rate ฮะใคร cri rate เยอะแล้วฮะ60-70 แล้ว สามารถใส่เป็น cri damage ได้เช่นเดียวกันฮะแต่ก็ส่วนของรองเท้าเนี่ยค่อนข้างเชียร์ให้ใส่เป็นรองเท้าความเร็วรองเท้า speed ฮะแต่เนื่องจากตัวละครเนี่ยมีความเร็วมากอยู่แล้ว ใครที่มีตัวละคร buff ความเร็ว หรือว่าตัวละครเนี่ยลงความเร็วเยอะความเร็วมากอยู่แล้วฮะอาจจะใส่เป็นรองเท้า ATK อันนี้ก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันเองเนาะอยู่ที่ stat ของเพื่อนแล้วฮะว่าขาดความเร็วหรือว่าขาด ATK นั่นเองฮะแล้วก็ต่อไปทางด้านของช่องประดับลูกแก้วฮะแน่นอนใส่เป็น damage ไฟฮะแรงที่สุดแล้ว แล้วก็ด้านของสร้อยฮะใส่เป็น ATK เนาะพลังงานหรือว่า ER เนี่ยเราไม่จำเป็นฮะต้องใส่เลยตัวละคร Topaz ฮะใส่เป็นสร้อย ATK เลยฮะทางด้านของคร่าวๆเรื่องการปั้น relic ก็จะเป็นประมาณนี้ฮะสำหรับใครกำลังปั้น stat อยู่ฮะส่วนตัวเนี่ยค่อนข้างเชียร์ฮะเน้นไปที่ cri rate เนาะให้ได้มาสัก 60% อันนี้คือขั้นต่ำเลยฮะใครทำได้ 70 บวกฮะถือว่าค่อนข้างดีแล้วฮะแล้วก็ speed เนี่ยส่วนตัวให้เชียร์ฮะไม่ควรต่ำกว่า 134 เนาะ134 ขึ้นไปฮะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยไปอัด ATK อัด cri damage ฮะ150 160 เลย แบบนี้ก็จะสวยมากๆแล้วนั่นเองนะฮะแล้วก็ต่อไปเราอยู่กันที่หัวข้อสุดท้ายกันแล้วฮะก็คือแนวทางการจัดทีมของตัวละคร Topaz เนาะซึ่งตรงนี้ฮะจะมีแนวทางการจัดทีมเนี่ยหลากหลายมาก ใครจะเล่นตัวละคร Topaz เนี่ยเป็น damage หลักคนเดียวก็สามารถเล่นได้ฮะหรือเล่นเป็นตัวละคร sup damage เนาะหาตัวละครที่มีการโจมตีต่อเนื่องแรงๆมาเพิ่มอีกตัวละครหนึ่งแบบนี้ก็สามารถเล่นได้เช่นเดียวกันฮะเราเลือกกันที่ตัวละครเอาชีวิตรอดก่อนเลย ตรงนี้เพื่อนๆสามารถใช้งานใครก็ได้ฮะเป็นโล่ก็ได้หรือว่าเป็น heal ก็ได้ ขอแค่เอาชีวิตรอดให้กับปาร์ตี้ได้คือเพียงพอแล้วฮะ ตรงนี้จะมีตัวละครหนึ่งฮะที่โจมตีต่อเนื่องได้เนาะก็คือตัวของ 7 มีนาฮะสามารถเอามา combo ช่วยโจมตีต่อเนื่องได้เช่นเดียวกันฮะแล้วก็ต่อไปไปตำแหน่ง support ฮะ debuff หรือว่า buff ทีมก็สามารถใช้งานได้หมดเลยฮะใครอยากเล่นเป็นทีมไฟ buff speed ก็เป็นแอสตาฮะสามารถลงทีมนี้ได้เช่นเดียวกันฮะหรือใครอยากจะลด def แปะจุดอ่อนฮะเป็นซีโอวูหรือเป็นเปร่าหรือว่าใครจะใส่เป็นแท่งหยุนแบบนี้ก็สามารถเล่นได้เช่นเดียวกันฮะใครอยากเล่นตัวละคร Topaz เนี่ยเป็น damage หลักฮะใส่ debuff 1ตัว buff ทีม 1 ตัว แล้วก็เอาชีวิตรอด 1 ตัว ตัวละคร Topaz damage หลักโซโล่คนเดียว แบบนี้ก็สามารถเล่นได้เช่นเดียวกันนะหรือว่าใครอยากเล่นเป็นตัวละคร support เนาะแล้วก็หาตัวละครฮะ damage หลักที่เป็นการโจมตีต่อเนื่อง เพิ่มขึ้นมา 1 ตัวฮะ จะใส่เป็นคาร่าก็ได้ ใส่เป็นฮิมิโกะก็ได้ หรือใช้งานเป็นหน้าของจิงหยวนก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะส่วนของตรงนี้ค่อนข้างเชียร์เลย ใครที่มีคาร่า เอาคาร่าฮะมาเล่นกับตัวละคร Topaz บอกเลยว่าแรงนรกแตกอย่างแน่นอนเนาะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ฮะสำหรับแนวทางการจัดทีมตัวละคร Topaz เนาะและถ้าเกิดว่าในอนาคตเนี่ยมีตัวละครที่เป็นโจมตีต่อเนื่องมาอีกฮะทีมของตัวละคร Topaz ฮะมันก็จะมากยิ่งขึ้นตามไปด้วยนั่นเองเนาะ ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับการไกด์ตัวละคร Topaz และก็น้องหมูดัมบี้ในคลิปนี้ฮะเหมือนเดิมเลยถ้าเกิดว่ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมฮะหรือว่าสงสัยอะไรตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ที่ล่างคลิปนี้เช่นเดียวกันฮะสำหรับใครอยากจะเปิดตัวละคร Topaz ก็อวยพรทุกคนเลยฮะขอให้ทุกคนไม่หลุด rate เปิดได้เร็วกันทุกคนแล้วกันเนาะคลิปนี้ก็น่าจะข้อมูลครบถ้วนทั้งหมดแล้วนะฮะเหมือนเดิมใครชอบฮะรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ทางช่องผมเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับผมนะบ๊ายบาย